ตัดภาพมาณห้องพักครูโรงเรียนหลินไห่แผนกมัธยมปลาย นี่คุณได้ยินเรื่องเด็กห้อง3ที่ได้อันดับ2หรือยัง ก่อนหน้านี้เขาก็ได้อันดับต่ำสุดมาตลอด แต่ทำไมจู่ๆเขาถึงขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดได้กันล่ะ ไม่ต้องพูดอะไรให้มากเขาต้องโกงแน่ๆไม่งั้นเขาจะทำข้อสอบได้อย่างไรนี่มันมากเกินไปแล้วนะ แต่คุณเคยคิดไหมว่าถึงแม้ว่าคุณจะยอมให้นักเรียนที่เคยอยู่ล่างสุดของชั้นเรียนผ่านจากการดูแค่เอกสารอ้างอิงในห้องสอบ แล้วเขาจะสามารถได้รับ700คะแนนทันทีเลยหรือไงกัน จริงด้วย ถ้าหากว่าเขาไม่ได้อ่านหนังสือเขาก็จะไม่มีทางทำได้เลยใช่ไหมคะ นี่ก็แสดงว่าเด็กคนนั้นอ่านหนังสือทั้งหมดเลยงั้นเหรอ
นี่ก็แสดงว่าเด็กคนนั้นเขาอ่านหนังสือทั้งหมดเลยงั้นเหรอ
พอแค่นั้นแหละ เลิกเถียงกันได้แล้ว ครูแต่ละท่านจะต้องเขียนข้อสอบชุดใหม่ เพราะว่าเขาจะต้องได้รับการทดสอบใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้ ตัดภาพในวันถัดมา ทักษะความทรงจำไม่อาจลืมดูเหมือนว่ามันจะหายไปแล้ว แต่สิ่งที่ดีก็คือ ฉันจำสิ่งที่ฉันเคยอ่านไว้ได้อยู่ ยิ่งกว่านั้นความทรงจำของฉันก็ดีมากขึ้น เสี่ยวโม่มาที่ห้องพักครูทีสิ ไปที่ห้องพักครู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันว่าฉันได้กลิ่นเหมือนข่าวใหญ่เลยว่าไหม ฉันเดาว่าเขาน่าจะถูกจับได้ว่าโกงน่ะ ตัดภาพกลับมานะที่ห้องพักครู ก็ครับ สวัสดีครับคุณครูทุกท่าน โอ้เสี่ยวโม่ฉันจะเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันนะ ครูบางคนตั้งคำถามเกี่ยวกับผลการสอบของเธอน่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีครูบางคนที่เชื่อมั่นในตัวเธออยู่ ดังนั้นพวกเราเลยอยากขอให้เธอทำการทดสอบอีกครั้ง อะไรนะครับ ผมเป็นคนเดียวที่ได้สอบใหม่งั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่เชื่อในตัวเธอ การทำอีกรอบก็คือโอกาสที่เธอจะได้พิสูจน์ตัวเอง ครูนี่พูดจาได้แปลกดีนะครับ ที่พูดแบบนี้คงไม่ได้หมายความว่าครูยังคงสงสัยว่าผมโกงอยู่หรือเปล่าหรอกนะ เรื่องนั้นมัน อย่างไรก็ตามฉันยังมีความรู้อยู่ในหัวและฉันก็จะไม่กลัว นี่มันอะไรนะ เฮ้ นายจะไม่ตกใจมากไปหน่อยเหรอ นี่นะเป็นคำถามแบบใหม่ ซึ่งนายไม่มีทางที่จะโกงได้หรอกนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันไม่ได้โกงข้อสอบก่อนหน้านี้ แต่ถ้าฉันทำข้อสอบพวกนี้ไม่ได้ ฉันกลัวว่าฉันจะถูกกล่าวหาว่าโกงนะสิ ไงมาสเตอร์ คิดถึงข้าไหม ขอแสดงความยินดีด้วยกับภารกิจแรกของคุณ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้กัน เขากลัวที่จะตอบคำถามงั้นเหรอ เยี่ยม มาจับรางวัลกันเดี๋ยวนี้เลย เสี่ยวโม่อย่าได้มาเล่นตุกติ๊กนะ เขายังคงเป็นนักเรียนที่แย่อยู่ดี ทั้งที่รู้ว่าตัวเองทำไม่ได้ แต่ก็ยังทำเหมือนว่าตัวเองนั้นทำได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ครูครับ ผมทำวิชาเคมีเสร็จแล้ว และแล้วเวลาก็ได้ผ่านมาอีกครึ่งชั่วโมง ครูครับ ผมทำวิชาคณิตศาสตร์เสร็จแล้วเหมือนกัน เขาทำเป็นไงบ้าง ฉันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเคมี ฉันไม่ได้เป็นคนเขียนคำถาม ฉันบอกได้แค่ว่า บางทีเขาอาจจะตอบถูกทั้งหมดเลย แต่วิชาคณิตศาสตร์ ไม่พบความผิดพลาด คิดได้อย่างชัดเจน แถมยังถูกต้องอีกด้วย นี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่เป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด น้อย ถ้าฉันรู้ว่าเขาเป็นแบบนั้น ฉันน่าจะเขียนข้อสอบให้ยากไปเลย เขาจะได้รู้ว่าควรจะทำตัวยังไง หน่อยแน่ <laughs> ไม่ต้องห่วง ฉันวางกับดักในวิชาข้อสอบฟิสิกส์แผ่นสุดท้ายแล้ว <laughs> คำถามยากๆเกี่ยวกับตอนจบ แม้แต่นักเรียนระดับหัวกะทิก็ทำไม่ได้ นี่เล่นอย่างกับว่าฉันไม่ได้ยินเสียงอย่างนั้นแหละ โอ้โห เล่นคุยกันซะดังขนาดนั้น ครูครับ ผมทำเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่ารอบนี้ผมจะใช้เวลาทำไม่เกิน 30 นาทีด้วยล่ะ อะไรกันเธอยอมแพ้เร็วไปนะ นี่เป็นคำถามที่ยากมากแท้ๆแต่กลับใช้เวลาทำไม่ถึง30 นาทีเลยด้วยซ้ำนี่มัน
เดี๋ยวก่อนจะว่าไปเราเอาแต่เพ่งความสนใจไปที่ข้อสอบของเราไม่ได้สนใจความจริงที่ว่าข้อสอบทุกฉบับได้รับการตอบอย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่30 นาที
นี่เขาแก้ปัญหาได้เร็วกว่าครูอีกเหรอ มันไม่น่าเป็นไปได้นี่หรือว่าเขาตั้งใจที่จะทำคะแนนให้ต่ำในอดีตนะ นี่มันหมายความว่ายังไงนี่เขาคิดว่ามันเป็นเกมงั้นเหรอ
เฮ้ นี่มันแค่เกมงั้นหรือ โปรดติดตามตอนต่อไป